เหมียว แมวเหมียวรับพัสดุไว้ให้หลวงปู่แล้ว หลวงปู่มีภารกิจไปด้านนอกครับ กำลังกลับมา กลับมา <laughs> พบน้องเหมียวรับพัสดุไว้ให้เรียบร้อย นั่งเฝ้าไว้ด้วย นั่งเฝ้าด้วยเก่งจังเลย กลัวใครจะเอาหยิบไปใช่ไหมลูก นั่งเฝ้าพัสดุไว้ให้หลวงปู่ด้วย หลวงปู่แกะดูเนาะ จากใครเอ่ยที่ไหน ให้หลวงปู่เขาแกะดูก่อนนะครับ เหมียวลงมาก่อนลูก หลวงปู่ขอแกะดูหน่อย เปิดดูหน่อยลูก ว่าเป็นอะไรครับ ส่งมาจากใครนะ แกะกล่องออกมาแล้วครับ เป็นอะไร ข้างกล่องเขียนไว้ว่า โอ้ย ปู่ดูก่อนลูก ปู่ดูก่อน ข้างกล่องเขียนไว้ว่า <laughs> สเปรย์สำหรับป้องกันเห็บหมัด สูตรไร้กลิ่นสำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะ จำนวน 2 ขวด ขวดละ 450 มิลลิกรัมเนาะ จำนวนสองกล่องด้วยกันครับ สั่งจากทางร้าน ส่งมาถึงหลวงปู่กิต อธิจิตโต พุทธฐานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางเนาะ จากร้าน RF Group ครับ เป็นสเปรย์ป้องกันเห็บหมัด อันนี้สำหรับพ่นพื้นเนาะ พ่นตามพื้น สำหรับพ่นพื้น ขนาด 450 มิลลิลิตร 450 มิลลิลิตรเนาะ ก็เยอะเหมือนกันเนาะ เกือบอะไรนะ เกือบครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเนาะ 1 กิโลเป็น 1,000 ลิตร อันนี้ 450 มิลลิลิตร เกือบครึ่งกิโลครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งครับ สเปรย์สำหรับป้องกันเห็บหมัด ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นครับ อันนี้สำหรับพ่น สูตรพ่นตามตัว สูตรพ่นตามตัวของน้องสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเนาะ สำหรับเมื่อสัตว์เลี้ยงเลียก็ไม่มีอันตรายใดๆ เนาะ เป็นสินค้าโอท็อปจากผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของดีจากอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีครับ ส่งมาจากคุณโยมกชพร และคุณโยมกรุ๊ป ซึ่งได้สั่งซื้อจากทางร้าน ศูนย์ผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปราชบุรี มาส่งมาถึงยังปู่กิต อธิจิตโตเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมกชพรพร้อมด้วยเพื่อน คือคุณโยมกรุ๊ป พร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 น้องเหมียวเหมียว <laughs> เหมียวเหมียวมารับไว้ แต่เป็นสเปรย์พ่นฆ่าเห็บหมัดเนาะ สำหรับน้องเหมียวและสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ